ก็คือ พี่น้องถามว่าเวลาทำโครงการที่จะดึงงบประมาณจากอบตเนี่ย เวลาปฏิบัติแต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงกลับทำลอกลอกเช่นห้าบินรายจ่ายที่ไม่ได้จ่ายจริงมายื่นเพื่อเบิกเงิน เงินที่ได้มาจะมาทำประโยชน์อย่างอื่นได้หรือไม่ครับอ่านี่
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
แสดงว่าเป็นการหลอกลวงพี่น้อง เพราะฉะนั้นการหลอกลวงนี่ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมด้วยกัน การฉ้อโกง การหลอกลวง การซอลิม การเบียดเบียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องมุสลิมด้วยกันหรือเพื่อนต่างศาสนาก็ตามแต่พี่น้อง ยกเว้นเฉพาะกาฟิรฮาร์บีนะเนาะ ทั้งหมดนั้นอิสลามไม่สนับสนุนพี่น้อง เช่นเดียวกันกับโครงการอบตนี่ที่พี่น้องถามมาเนี่ย นะคือจะต้องใช้จริงปฏิบัติจริงตามงบประมาณตามตามหลักการ เช่นนะเราไปเอาบินรายจ่ายอื่นนู่นมาเบิกพี่น้อง นี่เขาเรียกเป็นการหลอกลวงเป็นการบิดเบือน ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มัลกอชชานิฟะไลซามินนา คนที่หลอกหลอกลวงตีปูดายโยไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงเนี่ย ฟะไลซามินนา คนนั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งจากพวกเรา อ่าหรือบางริวายัตว่าฟะไลซามินนีคนนั้นไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งจากพวกฉัน นะเพราะฉะนั้นถูกการหลอกลวงพี่น้องการคดโกงการฉ้อโกง ไม่ ถือว่าผิดต่อหลักการของศาสนาเพราะอิสลามเป็นศาสนาที่สันติสุขอิสลามเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์พี่น้องอิสลามเป็นศาสนาที่โปร่งใสที่ถูกต้องที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นนบีสั่งย้ำว่าถ้าเป็นการหลอกลวง มีเงื่อนงำไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนพี่น้องหมายได้เลยว่า ส่วนใหญ่แล้วนี้นะหรือทั้งหมดก็ว่าได้พี่น้องจะไม่สอดคล้องต่อหลักการของศาสนา เนาะ อัลลอฮ์ นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดกาเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น